One.
สวัสดีครับสวัสดีครับ Check
One, two, three,
check
one.
สำหรับท่านที่เดินทางมาถึงนะครับใน มหาวิทยาลัยแม่โจ้แล้วนะครับ วันนี้ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ขอยินดีต้อนรับนะครับ แล้วก็ยินดีกับบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่านนะครับ ทั้งในส่วนของ ปริญญาตรีปริญญาโทและบอกว่าบัณฑิต ก็มีความรอคอยเป็นอย่างยิ่งนะครับ
อ่า
และวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่สำเร็จนะครับ ตามหลักสูตรทั้งบัณฑิต มหาบัณฑิตและดุษฎีครับ
ครับอยู่ระหว่างที่รอพิธีนะครับ
ครับ น้ำอาหารเครื่องดื่มนะครับ ผลไม้แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากทางแบรนด์ เคซี
เคซี นะครับบริษัทซันสวีทจำกัดมหาชนนะครับ
นะครับ ครับผม ก็สามารถรับได้นะครับ ตรงนี้รับได้เลยนะฮะ อ่าแล้วนอกจากนั้นก็สามารถที่จะรับได้ฟรีนะครับ
ก็
ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันนี้นี่ที่เราเตรียมมาก็ผัดหมี่นะครับ ส้มสดๆนะครับ แล้วก็น้ำดื่มนะครับ รวมไปถึงอย่างที่ได้ประชาสัมพันธ์เมื่อสักครู่นี้ วันนี้เรามีเป็น ผลิตภัณฑ์นะครับจากทางแบรนด์ เค ซี นะครับ
เป็นความภาคภูมิใจของผู้ที่จะเข้ารับปริญญาบัตรในวันนี้นะครับซึ่ง
คณะพัฒนาการท่องเที่ยวนะครับบริเวณด้านหน้าเวทีหลักเวทีใหญ่ของงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้นะครับ
เที่ยวครับ
สามารถที่จะมารับได้เลยนะครับ บัณฑิตนะครับ มหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตนะครับ รวมไปถึงทางท่านผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ ผู้ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตของเราชาวแม่โจ้นะครับ
ได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญระหว่างรอพิธีรอน้องบัณฑิตไปตั้งแถวนะครับท่านผู้ปกครองที่รออยู่บริเวณภายในมหาวิทยาลัยถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ เอาไปทานเล่น
นะครับในศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติก็จะมีบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับราวๆ หนึ่งพันเก้า ท่านได้พูดคุยก็ สืบทอดต่อ จากโดยก็ ว่า เหนือสุดเหนือใต้สุดใต้ค่อยไปคิดลูกแม่โจ้ไม่เคยคิดแยกใต้เหนือ คนอุบลคนอีสานก็ และลำดับต่อไปครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ เป็นการอัญเชิญองค์พระพิรุณสมจัญญพรคำสมท่านดรอำนวยยศสุขกรรมการสภามหาวิทยาลัยนะครับจากผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารผู้แทนจากนะครับคณาจารย์นะครับและพนักงานมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับท่านว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรี และในปีนี้ผู้ที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตร กิตติมศักดิ์จำนวนสิบท่านประกอบไปด้วย นางสาวจารุวรรณโชติเทวันปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาการตลาดดิจิทัล นายเจริญแก้วสุขใสปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร นายโชตินรินทร์เกิดสมปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาทัศนศาสตร์ นายถาวรคงกลางปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาเศรษฐศาสตร์ประยุกต์นายธีรพงษ์จันทร์สิริปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชานวัตกรรมการจัดการธุรกิจประมงนายบันเทิงว่อง กุศลกิจปรัชญา ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาเทคโนโลยีชีวภาพ และในลำดับต่อไปที่กำลังเคลื่อนเข้าสู่ถนนเส้นกลางมหาวิทยาลัยแม่โจ้สาขาวิชานวัตกรรมการ จัดการธุรกิจประมงระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะครับในสาขาวิชาเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำครับ และในวันนี้ครับเราจะเข้าสู่ในช่วงพิธีสำคัญ
แม่ โจ ชัยโย พวกเรา ไม้ เก่า พวกเรา ชัยโย ช่วยกันโห เพื่อแม่โจ ของเรา สามัคคีสามัคคีอันดีเลิศเป็นของประเสริฐทุกทุกคนจงจำเอาไว้ แม่โจ้จะรุ่งเรืองได้ สามัคคีเป็นใหญ่จงจำเอาไว้ให้ดีๆจงจำเอาไว้ให้ดีๆ
ส้มสายน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะเห็นเอ๊ะผิวอาจจะเป็นสีแปลกๆ เพื่อที่จะ ดูแลนะครับทางครอบครัวและผู้ที่มาแสดงความยินดีกับบัณฑิตของเราชาวแม่โจ้นะครับ สามารถรับได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ทำไมมันแล้วดังยังไม่ดัง
อาหารเครื่องดื่มนะครับ ผลไม้แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากทางแบรนด์ เค ซี นะครับ บัณฑิตทั้งหมดก็จะเคลื่อนเข้าสู่ยังศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรตินะครับ เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ทางท่านผู้ปกครองนะครับ และผู้มาแสดงความยินดี
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านครับที่มาร่วมแสดงความยินดีกับ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สำเร็จการศึกษานะครับ